สวัสดีครับผมผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อ Mitsubishi Mirage นะครับเป็นลายแปดก้านนะครับสองสี่หกแปด นะครับลายแปดก้านนะล้อตัวนี้จะออกมากับรถน่าจะประมาณปีหนึ่งสี่บวกลบถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเป็นล้อขอบสิบห้าตัวเดียวเลยนะครับที่ไม่ใช่ล้อหน้าเงา นะครับที่เป็นของ Mitsubishi Mirage แท้ๆนะครับไม่ใช่แอททา นะครับล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อใส่รถ Mitsubishi Mirage ตรงรุ่นแต่ก็สามารถใส่กับรถ Mitsubishi Attrage ได้ นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะนะครับมาดูล้อกันนะครับว่าล้อแท้เป็นแบบไหน นะครับล้อแท้นะครับอย่างแรกเลย นะครับจะต้องมีสัญลักษณ์ Mitsubishi นะครับเห็นไหมครับก็คือผู้ผลิตนะครับหรือผู้เป็นเจ้าของนะครับก็คือ Mitsubishi นะมีทั้งตัวหนังสือและโลโก้ นะครับชัดเจนนะนะครับล้อแท้ตัวนี้เป็นขอบสิบห้ากว้างห้านิ้ว นะครับอ่าสิบห้ากว้างห้านิ้ว นะครับไอ้พวกที่เห็นดำๆตัวนี้คือรอยเลอะนะเป็นคราบเฉยๆไม่มีอะไร นะครับกว้างห้านิ้วนะครับก็คือล้อมิลาดอ่ะมันจะกว้างไม่เยอะ นะครับกว้างไม่เยอะนะนะครับเพราะว่าเขาเป็นรถเล็กนะครับถ้ากว้างเกินนะครับเจ็ดนิ้วประมาณนี้คู่ซุ้มนะครับผมเห็นมาเยอะแล้วนะครับพวกล้อแฟชั่นนะครับอันนี้ใส่ได้ไม่มีปัญหาเลยนะครับผมอ่านะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่ใช้งานรถ Mitsubishi Mirage แล้วกำลังจะหาเปลี่ยนล้อนะครับขอบสิบห้าหน้ากว้างๆประมาณเจ็ดนิ้วมาฟังทางนี้ก่อน นะครับคือรถ Mitsubishi อ่ารถ Mitsubishi Mirage เนี่ยมันจะเป็นรถเล็กนะครับซึ่งเวลาเราใส่ล้อเนี่ยล้อพวกนี้มันจะหลบอยู่ในซุ้มพอดีแต่ถ้าท่านใส่ล้อที่มีความกว้างประมาณเจ็ดนิ้ว นะครับอ่าซึ่งส่วนใหญ่ล้อแฟชั่นจะกว้างประมาณนี้แหละเวลาจ้ำเนี่ยมันจะขูด นะครับอ่าถ้าท่านยังไม่ได้ดูคลิปนี้ก็ รับฟังก่อนนะครับเวลาไปใส่ปุ๊บมันจะมีปัญหานะครับคือเวลานั่งหลายๆคนรถขึ้นเนินอะไรเนี่ยมันจะขูดยางได้ นะครับซึ่งล้อพวกนี้ล้อเดิมแท้ของเขาไม่เป็นปัญหา นะครับอยากได้ลายที่ใหม่กว่านี้สวยกว่านี้เรามีแนะนำให้สนใจทักมาได้นะนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะอ่าร้านอยู่ พระรามสองบางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ด หรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรไม่ต้องเข้าซอยนะครับถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ